这一切因为爱。
ถ้าต่อไปยังมีโอกาส ผมจะเซอร์ไพรส์คุณบ่อย
哪怕是徒生
มาพูดเอาตอนนี้
距离。
มันสายเกินไปหรือเปล่า
ๆ ผม
จริงสิ ฉันต้องไปแช่น้ำพุร้อนกับคุณป้า ขอตัวก่อนนะ
เออ
อ่า ถ้าวันนี้พวกหนูไม่มีธุระอะไร ไปรีสอร์ทน้ำพุร้อนบนเขากิเลนกับแม่หน่อยได้ไหม
คุณป้าคะหนู
ได้ครับ ไปด้วยกันเถอะ
เออ แม่รู้ว่า หนุ่มสาวสมัยนี้งานรัดตัว รีสอร์ทน้ำพุร้อนนั่น เมื่อก่อนครอบครัวเราเคยไปด้วยกัน แต่พอลี่เฉิงกับหนานซิงจากไป แม่ก็ไม่ค่อยอยากไปที่นั่นคนเดียวอีก ตอนแรกคิดว่าถ้าพวกลูกพอจะมีเวลา ก็ไปเป็นเพื่อนแม่หน่อย ไม่ได้ดราม่านะ นะ
ได้ค่ะคุณป้า พอกินเสร็จเราก็ไปกันเลย
อืม สมใจปอง แม่หวานผู้จัดการของที่นี่จองน้ำพุร้อนส่วนตัวให้เราเนี่ย เร็วจ้าเข้ามาเร็ว เต้นเต้นเต้นเป็นไงจ้า
เยี่ยมเลยครับ
ชิงชิงจ้า
คะ
อีกเดี๋ยวหนูมาแช่ที่ห้องป้านะ เรามาเมาเรื่องของเสี่ยวโจวกันดีกว่า
ได้ค่ะคุณป้า
งั้นป้าไปเตรียมตัวก่อนนะต้องมาให้ได้รู้ไหม
อืม
เสี่ยวโจวแม่กลับห้องก่อนนะพักผ่อนกันตามสบาย
ครับแม่
泪又在偷偷的配合，像误会把隔阂逼退到了角落。可不懂我们这是怎么了，因为还在闪烁，
ห้องนี้
为了你
แม่เป็นคนจอง
许诺，
อาจจะเอ่อจองผิดมั้ง
恋恋不舍，所以想念更
ตอนที่เรายังคบกัน ผมเอาแต่ยุ่งอยู่กับงาน
慢熟悉的
ไม่ค่อยจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณ
盼爱梦里缓和，
มาคิดคิดดูแล้ว ผมรู้สึกผิดมาก
对你深深在意，
ถ้าต่อไปยังมีโอกาส ผมจะเซอร์ไพรส์คุณบ่อยๆ
哪怕是徒生
มาพูดเอาตอนนี้
距离。
มันสายเกินไปหรือเปล่า
ผม
จริงสิ ฉันต้องไปแช่น้ำพุร้อนกับคุณป้า ขอตัวก่อนนะ
เออ
也许有种眷恋，已经超越过。